เอาครับไป
ลงตรงนี้เลย
ข้องใจครับ
เดี๋ยวปาไปดู
พี่น้อยพี่หนานข้องใจ ว่า
ข้องใจไปดูเลย
ข้องใจต้องไปดูนะครับ
ไม่หูค่ะ
ก็คือ ตาพอกล้องอย่างเดียวผมได้นะต้องพอซี่กันไดด้วยนะครับ ถ้าพอกล้องอย่างเดียวก็คือบ่ได้พอซี่กันไดพอบ่ได้พอซี่กันไดก็หัวแตกครับ พอผเลิศ <laughs> ก็คันไดบอกค่อยจริงเท่าใดเนาะเพราะว่าเปิ้นแปลงซี่คันไดค่อนข้างจะทีนะครับทำให้เดินสะดวกอยู่เนาะ ในส่วนตัวผมนี่คิดว่าเดินลงนี่ยากกว่าเดินขึ้นนะเพราะว่ามันจะเจ็บหัวเข่าหน่อยนะตอนเดินลงนี่นะ ไกลก็สี่จะไกลอยู่เนาะ
ไก่โย
ไกลอยู่นะครับไกลอยู่ไกลอยู่ เตียวขึ้นแล้วก็เตียวลงแล้วเนาะ
นั่นแหละ
โอเค
ก็อ้างข้องใจทำข้องใจเป็นนิดเดียวเลย
ก็คือข้องข้องใจไงเอามีมีศาลานั่งพักสำหรับขาเตียวขึ้น <laughs> ขาเตียวลงนี่มันจำเป็นต้องนั่งนะ อืม คือเตียวลงนี่ก็อาการหนักอยู่ครับเจ็บหัวเข่าอยู่เด้อ
นั่น
ไผว่าเตียวลงแล้วสบายสบายผมเจเด้อ เตียวลงเตียวลงนี่ก็บาสบายสักเท่าใดเหมือนกันเลยครับ โอ้ผมก็บอกว่ามันจะประมาณสัก กิโลนะ
นี่ปะ
เออแต่เราก็จะไปให้ถึงนะครับ แต่เราก็จะไปให้ถึง เพราะมันมาถึงแล้ว เราต้องได้เห็นนะครับ ว่าทางลุ่มนะคืออย่าง แต่เพิ่นว่าเป็นวัดนี่นะ มาแอวด้วยผมนี่คือ เปิ้นฮ้องว่าผจญภัยอย่างแท้จริงนะคือบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างเลยละไปไปก็คือไปเลยดุยดุยดุยบ่ต้องมีการศึกษาประวัติศาสตร์อะไรอย่างล่วงหน้านะครับ มาแบบดิบๆผจญภัยแบบดิบๆข้าเตียวลงนี่ก็คอนหัวเข่าเฮ้ย ขออนุญาตแพนกล้องขึ้นไปสาวน้อยอยู่ไหน เอาก้นถูมาแม่ก้นถูมา เฮ้ย พูดฮาวคันไดนี่ไปดีกะฮะ ปึ๊ดลงไปอ่ะ อืม อืม อ่ะเตียวลงหลายขั้นแท้เนาะ เตียวลงหลายขั้นแท้คือซี่มันดีกันแหละ <laughs> มันต้องยักแยกยักแยก มันต้องยักแยกยักแยกตีนะ <laughs> เอามีศาลาตรงนั้นแหมจุดครับผม เอาไว้นั่งพักสำหรับขาขึ้นหรือขาลงก็แล้วแต่นะ <laughs> เออนะ เวลาเราเหนื่อยนะ บรรยากาศที่แม่สลองครับโอ้ได้หลายสถานที่เลย บอกว่าจะเป็นเนี่ย อนุสรณ์สถานทหารจีนเมื่อกี้เนาะ กับ จุดชมวิวและอันเนี่ยครับ พระธาตุศรีนครินทร์นะครับ ที่ดอยแม่สลองนี่มีอันอย่าง งดงามหลายอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะป้าไปพอไล่ชาอยู่ ไร่ชาที่โด่งดังก็ รู้สึกว่าจะเป็นไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะ รู้สึกว่าจะโด่งดังอยู่นะครับ ปาไปพอหลายๆตี้อยู่ครับวันเนี้ย เตียวลงก็อีทได้เด้อใคร
หิวน้ำละ
ใครว่าเตียวลงบ่อีทนะ
เดี๋ยวซื้อน้ำก่อน
อ่า
สักกำ
ครับบอกว่ามีน้ำขายก็ต้องลุ่มนะ
นี่นะคะ
แหม ไกลนะนี่เนี่ยมาเจ๊ว่าบักไกลนะครับเนี่ย
โอ้ ยอด
คือไกลอยู่ฮะ
แทนไปดูที่เขาลงมา
ปัดโทคืออยากจะเตียวขึ้นง่าว <laughs> มันมาถึงนี่แล้วนะครับมันมันปิกบ่ได้แล้วมันปิกบ่ได้แล้วครับมันมาถึงนี่แล้ว
คือไล่ยุงก่อนนะ ถึงกึ่งกลางละ กึ่งกลางแล้ว
อืม คนแปลงคันใดคนแปลงฮาวเป็นยัง
สุดยอดเลย
เป็นยังสุดยอดเลยเฮาแค่เตียวลง
จะถึงแล้วจะถึงแล้วหาหลังคาละ ถึงน้อยเปล่า
โอ้นี่ครับ หันหลังคาละ นี่เนาะ
ถึงน้อยเดียวป่ะ
หันหลังคาละหลังคาหลังคาแดงๆนี่ครับ
เริ่มหาละ
เริ่มละ อ่ะก็แสดงว่าบัดเต้าใด
มาตันป่อละ
มาตัดป่อละเนาะ
แม่มาตันละ เฮ้ย
ในส่วนของวัดเนาะนี่เนาะ
ให้นำกัน
นำนำนำเอาอีร่านำเฮ้ย อืม
โอ้ยิ้มแหมละ
ฮะเอาอีแม่จุกอย่างอีแม่
ยิ้มแหม
<laughs>
นี่ทำละ
อีแม่จุกให้หยัง
ศาลาแล้วก็
จังแมงมันตอมแก่นตานี่นะ เฮาว่า
ศาลาที่บันได
เฮาว่าขี่รถ ก็แมงเนาะเตี้ยวบ่ได้ก็ยังแมงอยู่ว่ะ
โอ้นี่แหละ
อืม เตียวลงนี่คิดว่ายากกว่าเตียวขึ้นนะมะอิดว่ากะ เดี๋ยวไอ้นำก็ได้
โอ้มีเตามีที่
อืม <laughs> คือทางมันยาวแค่ไหนดูเอาเองเนาะ มาเดี๋ยวไอ้นำกัน
อิดเลย
ถ้าไปตัดคลิปออกเสียหมดเนี่ยเดี๋ยวงงละเดี๋ยวคนดูงงแล้ว คิดคิดว่ามัน สั้นนิดเดียวนะบันไดนะ ของจริงนี่มอกอี้เลยนะครับจะบอกให้ไง บัดสั้นเนอะ อันนี้ยังขาลงนะครับ
เดี๋ยวขาขึ้นฮะ
เดี๋ยวขาขึ้นจะเน็ตเหรียญนี้ ก็ข้องใจไง ด้วยความข้องใจ
ไม่ใส่กันมาถอดเลย
ด้วยความข้องใจนะครับ
มาถึงตีมาละถอดเลย
เฮ้ยเนี่ยหัวเข่าเริ่มคอน
เออมา
<laughs> ขาสั้นเลยอะ ขาสั้นเลยครับ
ถึงละถึงละ ถอดรองเท้าละ โอ้
คือเตียวลงนี่ไผว่า ไผว่าชิวๆบาชิวนะครับเตียวลงนี่ขาสั้น พี่ไอ้ คือเข่าสั้นเลยนะ
พิชิตแล้ว ถึงแล้ว
โอ้ เตียวลงนี่ขาสั้นเลยครับ โอ้ก็ยังมีตังรถขึ้น ฮะ
นี่นะการที่สามารถเตียวลงมาดูได้เหรอ
ธัมโมสังโฆเปิ้นมีตังรถขึ้นว่ะ
ทางรถขึ้นก็มี มีอยู่นะ
โอ้อีเขาน่าจะเอารถมาเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดินลงมาต่อ
โอ้โหเตียวหัวเข่าบ่ค้อนนะ
ไป
นี่เป็นชื่อวัดอะไรอย่างนะ โอ้เปิ้นมีตังรถขึ้นด้วยครับเนี่ย
แม่ละ
มาจากปุ้นน่ะ
ไปเลย เดี๋ยว
มาล่างวัดนั่นเนี่ยก้า วัดสันติคีรีนั่นเนี่ยก้าน้องมา
โอ้โหเนอะ แม่นักอะ
ฮะ
เนี่ยเนาะ น้องอ่านนั่นเหรอพุทธโบสถ์
เอาต้องต้องต้องไปดูต้องไปดู โอ้
เดี๋ยวมาจากกลางบนปะ
ฮะเนาะ พระศรีนครินทร์ที่เขา พอตะกี้เนาะ
แม่ละ
พ่อ
โอ้เขาเตียวลงมาเมื่อกี้เลยกะ
ก็พ่ออย่างอีกสีจะบะสูงเนาะ
เจ้า
พระอุโบสถ ปะไหนๆก็มาล่ะเนาะ
เป็นโบสถ์เจ้าแอะ
แม่นแต่ก็งามดีนะ
งาม โอ้สุดยอด เออมีตังรถขึ้นตัว
โอ้ธัมโมสังโฆเฮเตอร์ปีไอ เป็นอุโบสถครับนี่พระอุโบสถ แต่ดูเหมือนเปิ้นจะปิดประตูเนาะ
เดี๋ยว
ดูภายนอกเอาก็ได้เนาะ
เปิดเข้าไปก็ได้ก็
บ่ได้ละกะ เฮาขี้ค้าน ไปนี่เปิ้น
ถ้าเราเข้าไปทางในเป็น
ไปยุ่มยาม อุโบสถวัดสันติคีรียานสังวนารามแม่นแล้วน้องเอ๋ย
ฮะ
<laughs> มันมีตังรถเข้าอยู่ตะกี้
เอ๊ะ
ครับ
โอ้ พระเจ้า
นี่คือพระอุโบสถเนาะ
นั่นล่ะ แล้วรถตังในอ่ะเป็นผู้พระเองอ่ะ
โอ้เป็นวัด ครับนี่ นี่เปิ้น
ปิด
ล็อกก่อ ก็บ่ล็อกแต่เขาก็บ่เข้าอะเพราะว่าเปิ้นปิดเนาะ
จะถ่ายให้ดูหันสองวัดซ้อนเลย
นะครับ
เนี่ยอยู่เนี่ยหันเลยอ่ะ
อ่า
สวยขนาด
นะครับ อ่าอ่ามาทางนี้หน่อย ถ้ามาทางนี้หน่อยจะหัน
หันเลยสองวัดซ้อน
จะหันตั้งบนเป็นพระธาตุศรีนครินทร์เนาะ
นั่นน่ะ
ตั้งลุ่มเป็น พระอุโบสถ วัดสันติคีรีนะครับ
ซ้อนกันเลย
เดี๋ยวปลาปลาพอแหวดข้างสักหน่อยละ
บอกว่าผมค่อยมาสันติได้มาละ
มาจนได้เนาะ
สุดท้ายก็มาจนได้ โอ้มีห้องน้ำด้วย
นี่ครับเฮือพาเฮือเฮือพอ ด้านข้างเนาะ
เจ้า
นี่ งามมาละ
งาม
งามเนาะ อืมครับงามครับ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ มาถึงตีละ
ไป ครับโอเคครับผม
โอ้มีบันไดหนักกู้ตัว
โอเคโอเค มีบันไดเอ้ามีตังบันไดขึ้นตัวนะ
แม่ละ หนักกู้เลยอะ สวยขนาด อ่ะลองถ่ายตรงๆอ่ะสวยอ่ะ ท่านผู้ชมดูอ่ะ
นี่กาสวยครับสวยสวยมากเลย
เนาะโอ้ได้วิวตัว
บันไดหน้าคู่เนาะ
เจ้า
ผมที่นี่อันอย่างก็งดงามไปหมดวิวก็งามไปหมดนะครับนะ
โอ้นี่เหรอ
อ๋อมันมีทางทางถนนด้วยครับ
แม่น่ะ
หมายถึงว่าเข้าเส้นทางถนนก็ได้
แม่น่ะ
ไผ่จะมาพระธาตุ ศรีนครินทร์แล้วจะเตียวลงมาก็ได้นะครับเนาะ
ซ้อนสอง
อ่านี่
โอ้
นี่ครับคือบรรยากาศ
นี่เหรอที่เขายืนตะกี้อ่ะห่อลงมา
อ่าครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องเตียวขึ้นแหมนะครับ เนาะ
เจ้าก่อนเอ็นแม่
<laughs> เดี๋ยวเราต้องเตียวขึ้นแหมครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งดอยแม่สะรองนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็เป็น ชานะครับเป็นสวนชานะครับเดี๋ยวเราจะพาเตียวแอลตังในนะครับพาชมความสวยงามของไร่ชาที่นี่กันนะครับผมไปเลยครับนี่ครับไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งดอยแม่สะรองนะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนอ้อยฝนตกด้วยนะแต่ก็แดดออกปาเดี๋ยวเขาจะ เตียวแอลไร่ชาเนาะโอ้เนี่ยที่เป็นแปลงเป็นแปลงนี่ชาหมดเลยนะครับนี่ บรรยากาศที่นี่ดีขนาดเลย มาดอยแม่สลอง ต้องมาพอชานะครับ เนี่ยโอ้เอาหันใกล้ๆเลยเนี่ยใบชา เนาะเป็นอย่างอี้นะเนาะใบชา ปุ่นกับแม่นตึงปึกเลยนะนะ ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ ดูไร่ชาปะปนกับวิวทิวทัศน์ไปเนี่ยโอ้สุดยอดเลย เปิ่นปลูกเป็นแถวเป็นแถวขึ้นไปเลยนะ งามขนาดที่นี่เปิ่นบอกว่า เดินเที่ยวได้เดินแอวได้ครับ สบายสบาย นี่ เนี่ยบัดเจียว่าฝนตกนะพอนี่ขี้เปอะเบอะนี่ตกแล้วบัดเดียวเนี่ยฝนนะแล้วพอแดดออกนะ เอานะครับปะ ไปพอ ตั้งในว่ามีอย่างเนาะ ว่าชาเปิ่นปลูกเป็นแถวเป็นแถวงามหมอกได้นะครับเนาะ ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับร้อยหนึ่งนั่นแหละ บรรยากาศดีดี โอ้ด้านนี้ซ้ำงามฮะ ด้านนี้ซ้ำงามฮะ นี่ครับ คือเราขี่รถมาจากตรงปูนล่ะครับขี่รถมาจาก ตรงปูนละตรงมาเรื่อยๆแหละ มันมีเลี้ยวไหนสักที่ครับ จากสามแยกด้านกิวสไตล์นะตรงมาเลย พอใน จี พี เอส มันงงนะครับแต่จริงๆแล้วคือทางตรง ถ้าตัดทางโค้งก็เลี้ยวเห็นหน่อยเนี่ยเจ้าบัดตรงเข้าบ้านเปิ้นบ่มเอ็มใจเนี่ยนะ บางคนตรงก็ตรงเกินครับ นี่เป็นได้เป็นได้วิวงามก็ โอ้สุดยอดเลย งามแท้แหละครับ มาเราเดินพอเนาะเราเดินพอ เดินพอมันทั่วๆ ตะกี้ผมถามไปละเปิ้นบอกว่าเตียวแอลได้เลยถ่ายรูปถ่ายได้เลย สบายเราละ นี่ อยากจะลงก็ลงไปนะครับ อยากจะลงก็ลงไป อยากใกล้ชิดกับชาเนาะ นี่ ใกล้ชิดกับชา <laughs> คนส่วนใหญ่ที่เปิ้นมาที่นี่เปิ้นก็จะมาชมวิวกันแหละครับ ใครที่บ่เคยหันใบชานะนี่ เนี่ยใบชาที่เรากินถึงวันเนี่ยแบบเป็นต้นเป็นๆเลยเนี่ย ชมความสวยงามของ การปลูกชาเนาะ เปิ้นปลูกเป็นแถวเป็นแถวงามขนาดเลย นี่ครับ ตังบนเปิ้นก็มีฮื้อจิมชาฟรีด้วยนะ แต่จิมมาละ แปดแก้ว อิ่มละ เปิ้นฮื้อจิมฟรีที่ไหนก็จิมฟรีมาเรื่อยๆนะครับแก้วละล้าน จอดจิมฟรีมาเรื่อยๆครับ ถามว่าซื้อก็ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวก็ปิดไปซื้อเนาะ มาอยู่ตัดนี่ละพอไปนี่ซ้ำ สุดยอดนะครับ วิวดีขนาดเลย ใครบาเจ้าว่าผมโดนฝนมานะ ปุ่น มืดตึกกัน โดนอยู่นะวันนี้นะเดี๋ยวว่าบโดนแล้วนะ ก่ายขนาดเลยครับไปไหนฝนตกเนี่ย เอาละเอาละก็น่าจะเปลี่ยนไร่ชานั้นแล้วนะครับ มันน่าจะมีอย่างเนาะ นะครับน่าจะเป็นไร่ชานั่นแหละ น่าจะเป็นไร่ชา คงมาเป็นอย่างครับปะเอาเตียวออกไปละเนาะอันนี้เอามาให้ดูเพียงคร่าวๆนะครับผม ก็เป็นอย่างได้กันพ้องครับสำหรับทริปดอยแม่สลองนะครับ ก็ปาไปหลายที่หลายทางเลยนะครับสำหรับทริปดอยแม่สลองหวังว่าทุกท่านคงชอบใจในการผจญภัยครั้งนี้นะครับผมและสำหรับคลิปนี้เราก็มาจบคลิปกันที่ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งดอยแม่สลองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ